คุณผู้ชมคะล่าความจริงคืนนี้เรายังคงเกาะติดชะตากรรมของคนบนเกาะปันหยีนะคะชาวบ้านร้องเรียนผ่านศูนย์ร้องทุกข์ทีมล่าความจริงเข้ามาค่ะบอกว่าต้องจ่ายค่าไฟแพงหูฉี่ถึงสามเท่ายูนิตละสิบแปดบาทแล้วก็ต้องจ่ายแบบนี้มานานสิบปีเต็มแล้วนะคะวันนี้มาถึงตอนสุดท้ายที่ทีมข่าวของเราพยายามตีแผ่เรื่องนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีทางออกในเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวติดตามกับคุณนลินค่ะ
ค่ะ
ค่ะล่าความจริงคืนนี้นะคะเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของการลงพื้นที่ไปที่เกาะปันหยีเราจะมาเจาะลึกไปถึงทางออกว่าจะมีทางไหนบ้างทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะจ่ายค่าไฟในอัตราปกติเท่ากับพื้นที่อื่นๆเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงนำเสนอเรื่องร้องเรียนนะคะเป็นเรื่องที่ส่งตรงมาถึงศูนย์ร้องทุกข์ของทีมล่าความจริงค่ะชาวบ้านที่เกาะปันหยีเขาบอกว่าจ่ายค่าไฟแพงเกินไปหน่วยละสิบแปดบาทจ่ายมานานเป็นสิบปีแล้วเดือดร้อนไม่มีใครช่วยนะคะนอกจากนี้บางคนก็ต้องไปกู้เงินกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าไฟโดยเฉพาะวันนี้นะคะล่าความจริงของเราจะนำเสนอไปดูกันว่าต้นตอของปัญหาค่าไฟแพงจริงๆแล้วเกิดขึ้นเพราะอะไรและที่สำคัญก็คือทางออกที่จะทำให้ชาวบ้านเขาจ่ายค่าไฟน้อยลงกว่านี้หรือเทียบเท่าอัตราปกติที่พื้นที่อื่นๆเขาจ่ายกันเป็นไปได้หรือเปล่าติดตามเจาะลึกกันกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นร้องเรียนที่ส่งตรงมายังทีมล่าความจริงจากชาวบ้านเกาะปันหยีก็คือทุกคนที่นั่นต้องทุกข์ทรมานกับการหาเงินมาจ่ายค่าไฟฟ้าที่สูงถึงยูนิตละสิบแปดบาท โดยชาวบ้านทุกคนทราบดีว่าอบต.เกาะปันหยีเป็นผู้ดำเนินการผลิตไฟฟ้าจากเครื่องปั่นไฟที่ตั้งอยู่บนเกาะและเรียกเก็บค่าไฟฟ้าจากชาวบ้านทุกๆสิบวัน สิ่งที่ชาวบ้านติดใจก็คือทำไมราคาค่าไฟถึงสูง และการเรียกเก็บในอัตรานี้เป็นไปเพื่อสร้างผลกำไรให้กับอบต.หรือไม่ ทีมล่าความจริงเดินทางไปยังที่ทำการอบต.เกาะปันหยีเพื่อขอให้ชี้แจงเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของการผลิตไฟฟ้าบนเกาะ สิ่งที่เราได้รับคือตารางแสดงรายรับรายจ่ายการผลิตไฟฟ้าและการเรียกเก็บเงินค่าไฟตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายรับทั้งหมดต่อเดือนที่อบต.เรียกเก็บจากชาวบ้านอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดแสนบาท ส่วนรายจ่ายอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกแสนบาท ทางอบต.ชี้แจงว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับการจัดหาเชื้อเพลิงในการปั่นไฟซึ่งก็คือน้ำมันดีเซล เมื่อนำมาหักลบกับรายรับจากค่าไฟแล้วจะเหลือกำไรประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนบาทต่อเดือน ทางอบต.ชี้แจงว่าต้องเก็บเป็นค่าซ่อมบำรุงเครื่องปั่นไฟที่เก่าแล้ว ส่วนจะซื้อเครื่องใหม่ก็ไม่ได้เพราะราคาสูงถึงหลักล้าน คำชี้แจงทั้งหมดสำหรับชาวบ้านแล้วตัวเลขส่วนต่างที่เห็น หนึ่งแสนถึงสองแสนบาทต่อเดือนเป็นจำนวนที่มากเกินที่จะรับได้นี่เป็นประเด็นของความคาใจและต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนกว่านี้ สำหรับค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรียกเก็บจากผู้ใช้ไฟทุกวันนี้ในอัตราปกติ แบ่งเป็นแปดรูปแบบตามลักษณะการใช้ไฟฟ้า สรุปก็คือไม่ว่าจะใช้ไฟฟ้าในสถานที่ใดทั้งบ้านกิจการร้านค้าองค์กรหรือโรงงานไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็มีอัตราค่าไฟที่ต้องจ่ายไม่เกินยูนิตละห้าบาททั้งสิ้น ขณะที่ชาวบ้านบนเกาะปันหยีต้องจ่ายถึงยูนิตละเกือบยี่สิบบาท สำหรับทางออกให้กับชาวบ้านบนเกาะเล็กๆในอ่าวพังงาแห่งนี้ก็ยังพอมีอยู่เพราะก่อนหน้านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอบต.เกาะปันหยีและกำนันผู้ใหญ่บ้านเคยประชุมร่วมกันมาแล้วหลายครั้ง ผลประชุมสรุปว่ามีสามแนวทางที่เป็นไปได้ก็คือ หนึ่ง ตั้งโรงไฟฟ้าบนเกาะปันหยีแต่แนวทางนี้มีข้อน่ากังวลว่าจะส่งผลด้านมลภาวะทางเสียงให้กับชุมชนได้และต้องไม่ลืมว่าพื้นที่บนเกาะปันหยีมีเพียงหนึ่งไร่เศษ แค่ชุมชนที่มีอยู่ก็แออัดหมดแล้วน่าจะไม่มีสถานที่มากพอสำหรับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าบนเกาะ สอง การปักเสาพาดสายจากบนฝั่งไปยังเกาะปันหยีข้อเสนอนี้ถูกคัดค้านจากอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเพราะเกรงว่าจะบดบังทัศนียภาพเนื่องจากอุทยานกำลังเตรียมเสนอให้เกาะเขาเขียนและเกาะอื่นๆใกล้เคียงขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลก สาม การเดินสายเคเบิลใต้น้ำเพื่อส่งไฟฟ้าไปยังเกาะปันหยีข้อเสนอนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมสนับสนุนทั้งงบประมาณและการดำเนินการทั้งหมด
แต่เนื่องจากว่า ทางอุทยานเองเนี่ยเขาได้นำพื้นที่ป่าชายเลนของ เกาะปัญญีเนี่ย จะเข้าสู่มรดกโลก ครับแล้วก็เข้าสู่มรดกโลก ก็ให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยทบทวน ว่าจะดำเนินการ โครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะของเคเบิลใต้น้ำทั้งหมด ได้หรือไม่นะครับและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยปัจจุบัน ก็มีแนวทางสองทางเลือกที่จะดำเนินการให้เกาะปัญญีก็คือ การติดตั้งเครื่องโรงจักรดีเซลนะครับโรงจักรดีเซล ก็ ใช้งบประมาณประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับเป็นทางเลือกที่หนึ่งส่วนทางเลือกที่สองตามที่อุทยานร้องขอก็คือ ให้วางวางแนวเคเบิลทั้งหมดนะครับ ใต้น้ำนะครับก็ใช้งบประมาณประมาณสองร้อยห้าสิบล้านขึ้นไปนะครับในส่วนนั้นก็ต้องเป็นพิจารณาทางเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งทางราษฎรเองก็มีปัญหา มาตลอดนะครับมายาวนานแล้วในเกาะปัญญี ทางจังหวัดทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยแล้วก็อุทยานเนี่ยประสานกันมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่มี ข้อยุติที่ชัดเจนให้กับประชาชนว่า เขาจะได้ทางเลือกที่ถูกต้องยังไงเพื่อจะไม่มี ค่าไฟฟ้าที่ถูกต้องครับ
แม้ว่าโครงการวางสายเคเบิลใต้น้ำต้องใช้งบประมาณมหาศาลและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองก็ไม่ขัดข้องแต่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกหนังสือให้ทางคณะผู้จัดทำโครงการกลับไปทบทวนการเดินสายเคเบิลใหม่อีกครั้งโดยไม่ระบุเหตุผลที่ชัดเจนว่าเพราะอะไรกันแน่
ผมว่าจริงๆ อยากให้ทาง กรมอุทยานสงสารชาวบ้านมากกว่า หนึ่งพังงาเราขายการท่องเที่ยวเป็นหลัก ถ้าเรามาพึ่งการเกษตร ยางราคาตอนนี้ก็ราคาตกคือตัวนี้เป็นเป็นข้ออ้างเลยกำลังจะขึ้นเป็นมรดกโลก จะมาแต่ ผมว่าจริงๆมัน ที่มีปัญหาจุดๆไม่ใช่ไฟฟ้าก็พร้อมโอเคอยู่ ผู้ว่าการการไฟฟ้าก็ลงมาบ่อยคือทางบคือทางอบตรับได้ทุกอย่าง หรือจะให้จัดเก็บให้แก่ไฟฟ้าก็โอทางอบตก็โอเคไม่มีปัญหาหรอกพร้อมทุกอย่าง คือความตั้งใจคือผมเข้ามาผมก็ตั้งใจใช่ไหมว่าคือหนึ่งผมเป็นกำนันมานาน ความเดือดร้อนชาวบ้านคือมันอยู่อยู่กับเราอะ ยังไงยังไงชาวบ้าน ถ้าได้ไฟถูกชาวบ้านก็สบายใจหนึ่งเกินมีรายได้ส่วนหนึ่งขึ้นมากลับมา นี่น้ำก็แพงไฟก็แพงก็ความเดือดร้อนก็ตกที่ชาวบ้าน
ทางออกทั้งหมดนี้ดูจะยังไม่มีแนวทางไหนที่ใกล้เคียงความเป็นจริงขณะที่ความรู้สึกส่วนลึกในใจของชาวบ้านบนเกาะปันหยีขอเพียงได้ใช้ไฟฟ้าในราคาถูกกว่านี้พวกเขาก็ดีใจกันมากแล้ว แต่คำถามก็คือใครจะปลดทุกข์ให้พวกเขา จักรกิจศิวาลินณัฐพงษ์ไข่นุ่นผาถ่ายภาพอนุรักษ์เป็นสวัสดิ์ทีมล่าความจริงนาวยี่สิบหก รายงาน
นี่แหละค่ะคือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่สั่งสมมานานร่วมสิบปีนะคะทางออกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายหลายฝ่ายก็พยายามที่จะช่วยกันคิดค่ะมีอยู่สามทางที่เหมือนจะเป็นไปได้แต่แต่ละทางนั้นก็นำไปสู่ทางตันทั้งนั้นเลยชาวบ้านเขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในสามทางนี้หรือจะเป็นตัวเลือกอื่นๆที่สี่ ห้า หกก็แล้วแต่ขอให้ทำอะไรสักอย่างแล้วก็ขอให้ทำให้จริงจังเพราะว่าทนมานานแล้วแล้วก็ไม่ไหวแล้วค่ะ